แต่แม่ปุ๋ยจะเป็นยังไงบ้างนะ
นั่นน่ะสิ YimYam TV
แบตหมดแล้วเหรอเนี่ยหมดเร็วจัง ชาร์จแบตดีกว่า
แม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยเป็นอะไรไหมคะ เราจะทำยังไงดี 1เราตั้งสติใจเย็นๆก่อนนะ
โอเค โอเค
2โทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน199
ฮัลโหลช่วยด้วยค่ะบ้านหลังที่ 88 ไฟไหม้ค่ะ
3ขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยค่ะ ไฟไหม้ค่ะ
4หาผ้าแล้วชุบน้ำให้ชุ่ม
ช่วยกันนะช่วยกันนะ
ชุบเสร็จแล้วเอามาปิดปากและจมูก นี่ค่ะแม่ปุ๋ย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วข้อ 5รีบออกจากที่เกิดเหตุ
ปิดจมูกปิดจมูกออกไปก่อนเลยนะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยตามไป ปิดจมูกปิดจมูกไว้ ไปเลย ไปเลย ต้องหาอะไรมาดับไฟแล้วแหละ อุ้ยทำไมรู้สึกร้อนจังเลยเนี่ย หากมีไฟติดเสื้อผ้าให้หยุด นอนแล้วก็กลิ้ง ลองออกไปดิไฟดับแล้วตามหาถังดับเพลิงกันต่อ ฮะนั่นไงถังดับเพลิง นี่ไง วิธีใช้ถังดับเพลิงมี4ขั้นตอน 1 ดึง 2 ปลด 3 กด 4 สาย ไฟดับแล้วไปดีกว่า
นั่นป้ายทางหนีไฟ
ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด แย้มไปเลยไหม
ไม่เป็นไรนะเธอล่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนปลอดภัยดีว่าแต่แม่ปุ๋ยจะเป็นยังไงบ้างนะ
นั่นน่ะสิ
แม่ปุ๋ยมาแล้ว
ยิ้มแย้มเป็นไงบ้างปลอดภัยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วแม่ปุ๋ยล่ะ
ใช่ตอนนี้แม่ปุ๋ยปลอดภัยแล้วค่ะ
เฮ้ยรถดับเพลิงมาแล้ว
โล่งออกไปที่ไฟดับหมดแล้ว
เย้
น้องๆคะนี่คือสถานการณ์สมมุตินะคะแม่ปุ๋ยเล่นละครให้น้องๆดูแต่เด็กๆอย่าเล่นกับไฟนะคะมันอันตรายมากๆใช่ถ้าหากเจอไฟไหม้เด็กๆต้องมีสติเข้าใจไหมคะวันนี้แม่ปุ๋ยขอชื่นชมหนูยิ้มหนูแย้มนะคะที่วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มมีสติโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มันอันตราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย